วันนี้ผมอยู่ในงานที่เปิดตัว 4 presenter ใหม่กับรถเวสป้าใหม่นะครับ มีน้องนาย มีโบกี้ไลออนครับ มีไบรท์วชิรวิทย์และมีวินเมธาวินนะครับ งานนี้จัดขึ้นที่ M Quartier ครับ นี่คือด้านหน้าของงานที่แฟนคลับมารอกันนะครับ ส่วนผมก็รับบัตร VIP ครับ แล้วเข้าไปภายในงานเลย ภายในงานเนี่ยเขาเนรมิต M Quartier ให้กลายเป็นชายหาดที่มีสีสันนะครับธีมการแต่งตัวก็จะเป็น Italian Coastline ครับ ก็จะเห็นความเป็นสีสันและเนรมิตชายหาดที่มีทรายละเอียดละเอียดมาไว้ในงานเลยนะครับ ตลอดงานที่เป็นทางยาวๆเนี่ยนะครับที่เหมือนแคชวอล์ก็จะมีรถจอดนะครับแล้วก็จะมีพวกเกมให้เล่นแล้วก็จะมีรถน่ารักน่ารัก cute ๆตามสไตล์เวสป้าครับมาตั้งอยู่ และจะบอกเลยนะครับว่างานนี้ศิลปินดาราเยอะมากและแฟนคลับก็เยอะนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ด้านล่างของ M Quartier เขาเนรมิตของขายของใช้นะครับและของที่ระลึกของเวสป้ามาไว้ในนี้นะครับส่วนผมก็สายเมาอยู่แล้วนะครับเข้ามาถึงก็รับเครื่องดื่มครับแล้วก็เดินชมงานนะครับอันนี้เป็นส่วนด้านหน้าที่เมื่อกี้แฟนคลับมารอ ให้ความรู้สึกเหมือนกับเรามาแล้วมีแฟนคลับเลยนะครับก็ขอถ่ายรูปกับรถนิดนึงนะครับเพราะไหนๆก็มาแล้วนะครับส่วนผมเนี่ยอย่างที่บอกครับเราจะเข้าโซนที่เป็น VIP มีสติกเกอร์พิเศษนะครับนั่งกินอาหารไปและชมแฟชั่นโชว์ไปครับเซเลบและเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในงานเยอะมากนะครับไปดูกันเองแล้วกันนะครับว่าใครเป็นใครนะครับผมก็ถ่ายรูปไปเรื่อยแหละคนไหนรู้จักก็ถ่ายไปน้องๆบางคนที่ผมไม่รู้จักก็ถ่ายครับไม่สนนะครับก็แอบถ่ายไปนี่พี่หมูสว่านะครับงานเริ่มแล้วนะครับแฟชั่นโชว์เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการที่ไม่ใช่แคชวอล์กนะครับแต่เป็นการขี่รถแล้วก็จะมีการเดินจากนายแบบนางแบบนะครับของเวสป้าที่มาโชว์รถแต่ละรุ่นนะครับแล้วกิมมิครวมถึงของแต่งน่ารักน่ารัก cute ๆโอคันนี้นี่ 946 นะครับแพงมาก หลังแฟชั่นโชว์ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ เปิดตัวด้วยน้องนายนภัทรนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วปรื๊ดไปเมื่อกี้นี้นะครับเราไปสัมภาษณ์บนเวทีนะครับแล้วก็เดินทักทายกับแฟนคลับ แล้วก็เหล่าคนที่มาร่วมงานครับ เฟี้ยวๆตามมาด้วยโบกี้ไลออนนะครับงานนี้ต้อง slow ภาพนิดนึงนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ขับกันเร็วมากนะครับก็ไปสัมภาษณ์บนเวทีก็เซ็กซี่น่ารักเลยนะครับสำหรับโบกี้ไลออนและปิดท้ายด้วยไฮไลท์สุดๆของงานครับไบร์ทวชิรวิทย์และวินเมธาวินครับซึ่งงานนี้เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยนะครับต้องย้ำอีกทีดังสนั่นเอ็มควอเทียเลยครับ พอขับรถมาเสร็จนะครับก็ให้สัมภาษณ์หล่อๆนะครับบนเวทีนะครับพร้อมกับถ่ายรูปคู่กับผู้บริหารครับแล้วก็นักแสดงและดาราที่มานะครับก็จะสัมภาษณ์กับ backdrop ตรงหน้างานที่ผมเดินโชว์เมื่อกี้นี้นะครับส่วนผมนะครับหลังงานก็สายเมาครับเขามีปาร์ตี้ต่อเราก็ไปดื่มนะครับบนเวทีครับแล้วก็สังสรรค์กับเราในแบบนางแบบและเซเลบต่างๆในงานนะครับเพลินๆกันไปนะครับงานนี้